เด็บตัวปลอมดีกว่า
ป่าเดิมเขาเป็น
ไม่ใช่
จริงแต่ว่าเขาแค่โดนแบนไหม
ใครก็ได้ คนไหนใส่ซุปเปอร์เดิมก็มาถ่ายรูปหน่อยดิ เฮ้ยมันมีคนใส่ซุปเปอร์เดิมอ่ะ ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
มา
เป็น ถ่ายรูปคนที่ใส่ซุปเปอร์เดิมหน่อย
ทำไมพาผม
โอ้ยจะถ่ายรูปเก็บไว้ไม่ได้
หอนออานาไม่โทหน้าอ่านดูสิ
ซูมออกถ่ายรูปคนที่ใส่ซุปเปอร์เดิมเก็บไว้
ไม่ได้ดูเลย
ป่าเดิมออกไปแล้วเหรอป่าเดิมออก
ใครใส่ชุด
ขนม
ใครเป็นนักท่องเที่ยวก็รีบออกไป
ไม่หรอถ่ายรูปดูหน่อย ถ่ายรูปอ่ะ
ใครเป็นแก๊งป่า
ไม่สวัสดีครับพี่ ผมไม่รับสวัสดีครับ
เรียเป็น
ไม่หวัดดี
ถ้าเป็น
ผมนภัสตัวจริงครับ
ป่าเดิมอ่ะ
จะออกแก๊งจากแก๊งป่าเดิม
นี่
สวัสดีครับ
นี่ป่าเดิมอยู่ไหนอ่ะ
ใหม่ครับนภัส
ป่าเดิมอยู่ไหนอ่ะ
นี่ผมมีท่าแข่งกับนภัสด้วย
ทำไมไม่ทำเลย
ว่าไงน้องนภัสว่าไงน้องนภัส
อันนี้คือนภัสตัวจริง
ฮัลโหล
ไหน
ป่าเดิมอยู่ไหนอ่ะ
อะไรครับพี่
อยู่ไหน
นภัสตัว
คนจะมาเดินไปไหนกันอ่ะ เดินตาม โอ้แต่ละคน
ป่าเดิมเขาออกเกมไปแล้ว
จริงเหรอ
ไปไหน
หาก่อน
ทั้งหมดนี้เขาจะไปไหนกันหรือแยกย้ายไปไหนหรือเปล่าเขาแยกย้ายไปไหนกัน ไปไหนกันอ่ะนี่เขาไปไหน ไม่รู้เรื่อง อ๋อพรุ่งนี้เขา แยกย้ายกัน เป็นเรื่องน่าสงสารมาก
นี่อันนี้ที่รับนะทุกคนที่รับ
กามปู กามปูกามปู
อะไร
นายนายนายเข้าตามฉันมาได้ปะ
เดอะฟอร์สเหรอ
ไม่ใช่เดอะฟอร์สก็ตามมา
โปเข้ามา
โอเค โอเค
เนี่ยไอ้โปมันได้ว่ะเอ้ย
เด้งไปเด้งไป
เรียเป็น
โปมันได้ ประเดิมเหรอ